สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Paknarin Diary คือช่องของเราเนี่ยมีทั้ง Paknarin Beauty นะหลักๆเลยนะ แล้วก็พี่พักรักการกิน แล้วก็ Paknarin Vacation นะคะ และก็ซึ่งมี 2 EP นะที่พี่พักได้ทำแบบเห่อเสื้อผ้าใหม่คือแกะถุงช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ และนี่แหละค่ะ พี่พักจะมาทำช่วงใหม่นะคะ เป็นช่วง เห่อชุดใหม่ และตอนนี้ก็เป็นเห่อชุดใหม่ EP ที่ 3 ค่ะ แน่นอนเลยว่าพี่พักเนี่ยช้อปปิ้งเสื้อผ้ามาจาก Shein อีกเช่นเคยนะคะ พี่พักชอบเสื้อผ้าของ Shein เพราะว่า chart size เนี่ยค่อนข้างเชื่อถือได้ค่อนข้างตรงกับตัวพี่พักนะด้วยพี่พักเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่าง อวบนะเราเรียกว่าอวบด้วยกันนะเป็นคนที่มีรูปร่างอวบก็เราดูได้เลยค่ะว่าชุดนี้ไซส์นี้หน้าอกเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยพี่พักมักจะชอบของ Shein นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่พักก็ได้สั่งมาทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดแรกเนี่ยพี่พักก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่พักเนี่ย ไป หลงหรืออะไรหรือยังไงนะพี่พักอะไม่เคยสั่งเสื้อผ้าที่เป็นลายตารางอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็คืออาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะนี้เนี่ยเป็นเสื้อเหมือนเสื้อเบลาเสื้อแบบเอวแบบปล่อยทิ้งชายๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็คอกว้าง กว้างกว้างมากเลยล่ะ แล้วก็ไซส์ 2XL ด้วยกัน และตัวนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% เลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็พี่พักเนี่ยเป็นสายเดรสแน่นอนเลย พี่พักชอบใส่ชุดเดรส ชุดที่เป็นกระโปรงนะคะ ตอนสมัยสาวๆ อายุ 20 ต้นๆนี่ชอบใส่กางเกงขาสั้นมาก สั้นแบบ โอ๊ย พอดีแก๊บก็เลยอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก พอโตมาหน่อยก็ชอบใส่เลกกิ้ง พอโตมาหน่อยก็ชอบใส่ขายาวและช่วงนี้นะคะ พี่พักชอบใส่เดรสมาก เพราะมันทำให้พี่พักเนี่ยดูหวานขึ้นมานะคะ แล้วก็เดรสตัวนี้นะจะเป็นเดรสที่มีความยาวประมาณแค่เข่า ลายอย่างเงี้ยเป็นลายที่ช่วยอำพรางรูปร่างเราได้ดีมากๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นแบบปาดอกเนาะ สวยงามแล้วก็มีโบมีเชือกผูกนะคะ คือเราตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนแล้วก็รัดเขามาให้รวบตึงตามไซส์เรานะ ตัวนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% เช่นกันค่ะ และไซส์ที่พี่พักซื้อมานะคะ ตัวนี้พี่พักซื้อมาเป็นไซส์ 1XL ด้วยกัน ตัวต่อมาก็เป็นเดรสอีกเช่นเคย เดรสตัวนี้เนี่ยจะแอบเหมือนเดรสที่พี่พักเคยมีเป็นสีเขียวนะคะ เดรสตัวนั้นเป็นสีเขียว แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ก็คือช่วงนี้แหละช่วงหนึ่งและช่วงนี้พี่พักอินกับสีเขียวสีเหลืองมาก จนในตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็มีสีเขียวสีเหลืองมาก จน อาจจะมากเกินไปเวลาที่พี่พักใส่เนี่ยคนก็จะนึกว่าเอ้าพี่พัก ใส่ชุดซ้ำหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพี่พักไม่ได้ใส่ชุดซ้ำนะคะก็คือสีเขียวลายจุดมีหลายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดูจืดชืดดูน่าเบื่อเกินไปนะคะพี่พักก็เลยเปลี่ยนสีบ้างก็เปลี่ยนมาเป็นสีแดงเลยนะคะตัวนี้ก็มีที่รัดเอวเหมือนกันนะคะเป็นเชือกเงี้ยค่ะเราอยากให้เข้ารูปแค่ไหนเราก็รัดเข้าไปเท่านั้นเลยนะคะพี่พักซื้อมาเนี่ยเป็นไซส์ 1XL นะถ้าเป็นชุดเดรสเนี่ยส่วนมากพี่พักจะซื้อ 1XL ค่ะและตัวนี้ก็เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% อีกเช่นกันส่วนมากเสื้อผ้า ใน Shein ที่พักช้อปปิ้งก็จะเป็นโพลีเอสเตอร์ซะส่วนใหญ่ และตัวสุดท้ายนะคะเพราะว่าสั่งมา4ตัวด้วยกันจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก Shein บิกินี่ ไม่รู้ว่าช่วงนี้ ใส่ไปไหนแต่ทุกครั้งที่ทำการสั่งซื้อเสื้อผ้าออนไลน์มักจะมีแถมบิกินี่หรือชุดว่ายน้ำหรือชุดว่าวิวอะไรมาด้วยเสมอเสมอเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมนะ <laughs> ตัวนี้นะคะชุดนี้ก็เป็นชุดสีแสด แรงฤทธิ์เลยนะคะเป็นชุดสีแสดก็คือใส่ก็คือให้เจ็บไปเลยนะคะก็พี่พักซื้อมาเนี่ยตัวนี้ก็เป็นไซส์ 2XL นะและผ้าที่พี่พักซื้อมาเนี่ยก็คือ 82% โพลีเอสเตอร์แล้วก็ 18% สแปนเด็กก็จะเห็นมีความแบบเงาเงาหน่อยๆแล้วก็ชุดว่ายน้ำก็ยืดนะแล้วก็ด้านในเขาก็มีซับนมให้อย่างดีเลยทีเดียวดีงามเลยทีเดียวนะคะ Iceland White ก็นี่แหละค่ะทั้ง4ชุดของพี่พักนะถ้าถามว่าพี่พักชอบชุดไหนมากที่สุดพี่พักชอบชุดสีแดงมากที่สุดนะคะเป็นเดรสยาวประมาณ เลยหัวเข่าไปนิดนึงครึ่งแข้งอ่ะตัวนั้นสวยมากเลยค่ะพี่พักชอบนะคะส่วนชุดว่ายน้ำเนี่ยพี่พักว่าสีเนี่ยขับกับผิวพี่พักดีแต่พี่พักรู้สึกว่าช่วงนี้พี่พักน้ำหนักลดลงแหละเพราะว่าใส่ชุดว่ายน้ำไซส์ 2XL อาจจะไม่ได้แล้วแล้วก็กลัวว่าถ้า 1XL จะฟิตไปไหมหรือว่าเราสั่ง 1XL มาเตรียมรอไปเลยดีกว่าเพราะว่า ฉันจะต้องผอมลงแน่ๆอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยหลวมหลวมมากนะคะหลวมแบบ เหลือถ้าพี่พักเป็นคนมีหน้าอกใหญ่นะตรงนี้เหลือนะคะเพราะว่าชุดว่ายน้ำเนี่ย ถ้าใส่รัดจะสวยกว่าไหมแล้วก็ตรงที่ก้นเนี่ยก็คือเหลือมากแล้วเพราะว่าพี่พักเนี่ยเป็นคนที่มีก้นแฟบมากๆนะมันเลยเหลือค่ะแต่สีเนี่ยพี่พักชอบชุดว่ายน้ำตัวนี้พี่พักชอบสีนะแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะ ใส่ได้หรือเปล่านะเวลาไปเที่ยวจริงๆนะเพราะว่ากลัวว่าจะหลวมเพราะว่าช่วงเนี้ยพี่พักเนี่ย น้ำหนักลดลงเหมือนว่าลดลงเดือนละครึ่งโล3ขีดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำหนักของพี่พักเนี่ยจะอยู่ประมาณ85 86 87อยู่อย่างงี้นะคะแต่ช่วงมาเดือนนี้เนี่ยเดือนหลังๆมาเนี่ยน้ำหนักพี่พักเนี่ยชั่งเมื่อวานเนี่ยน้ำหนักพี่พักตอนเช้าอยู่ประมาณ84 84เกือบครึ่งน้ำหนักลดลงมานิดนึงไม่รู้ว่าเพราะ โควิดระบาดหรือเปล่าเลยเครียดเหมือนกับว่าทั้งแบบดูภายนอกเหมือนเราไม่เครียดแต่ว่าเราอาจจะเครียดสะสมว่าเฮ้ยทำไมผู้ป่วยติดเชื้อมากจังเราจะติดหรือยังเฮ้ยขายของคนน้อยหรืออะไรเงี้ยอาจจะเครียดอยู่ภายในหรือเปล่าเลยทำให้เรากินไม่ลงหรือว่าเรามีอะไรดีหรือเปล่านะแล้วไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะแต่พี่พักว่า พี่พักควรจะเปลี่ยน Size ชุด ว่ายน้ำนะเพราะว่าชุดว่ายน้ำทุกชุดเลยพี่พักสั่งมาคือ 2XL แล้วก็ หลวมแทบทุกชุดเลยมี EP ที่2อ่ะ EP ที่แล้วนะที่ใส่แล้วพอดีแต่ว่าก้นหลวมไปนิดนึงอ่ะแล้วเนี่ยก็หลวมหลวมแบบหลวมแทบทุกตัวเลยที่พักสั่งมาพี่พักควรจะสั่งเป็น 1XL ได้แล้วมั่งของ Shein นะพี่พักคิดว่านะคะเดี๋ยวก็รอดูอีกทีเดี๋ยวช้อปปิ้ง Shein หรือว่าเห่อชุดใหม่ครั้งหน้าพี่พักก็จะมีชุดว่ายน้ำมาอีกแหละพี่พักมั่นใจ <laughs> ก็ทนดูกันหน่อยนะคะเพราะว่าสาวอวบอย่างเราเนี่ยก็อยากใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนกันไงเวลาเห็นก็ ถ้าแบบดูไม่ได้ก็ปิดตาข้างนึงแล้วก็ดูข้างนึงอะไรอย่างนี้นะคะก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจที่จะช้อปปิ้งเสื้อผ้าออนไลน์นะคะโดยเฉพาะสาวอวบนะก็ลองเข้าไปดูที่ Shein ได้ค่ะเขามีเสื้อผ้าแบบโอ้โหเยอะมากจะบอกว่าเป็นพันๆแบบนี่ก็ว่าจะได้นะเพราะว่าเยอะมากจริงๆค่ะแล้วราคาก็ไม่แรงนะคะอาจจะรอสินค้านานนิดนึงประมาณ 7-10 วันแต่รอบเนี้ย ของมาเร็วมาก ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะได้ของแล้วก็ค่อนข้างงงเหมือนกันค่ะนะก็ลองดูค่ะหรือว่าถ้าใครแบบช้อปปิ้ง Shein อยู่แล้วหรือว่ามีแอปไหนมีเว็บไหนหรือมีแบรนด์ไหนที่แบบเฮ้ยดีๆอยากแนะนำอยากบอกต่อก็มามอยกันได้นะคะใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่พักก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่พักจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่พักนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ